มึงช่วยแอมาใช่ไหมเนี่ยท่าเนี่ยแอมชอบทำเนี่ย
ไม่ใช่
เดี๋ยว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 
ไปวะเขาเรียกอะเดี๋ยวเขาให้มึงอีก
โอ้ยเอารถใครอ่ะ
หมุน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 ถ้ามีใครอยากเป็นหมุนหมุน หายไปก่อนก็ได้นะพ่อมา
ถ้าขี่อาซีมาเดี๋ยวมันสวนกับผมนะแล้วมาเอาอาซีไปทิ้งไว้ไหน
ไอฟองวันสุดท้ายเป็น
เดี๋ยวสามก่อนสามสาม สาม
มาทีหลังก็เป็น
ครับครับครับเว้ยเออหาอะไรล่ะ
เอ็มบอกก่อนเอ็นเข้า เดี๋ยวหาเรื่อง เห็นไหม อะไรที่จะไปเท้าเจ้าของจะให้เป็น
โอ้โหมันอยู่ปลายเท้าอยู่แต่มันไปหาพี่
เออพี่อ่ะ พ่อ
ร้อยได้เฉียง
เอาพ่อ
เอ็มออกก่อนนะ
โอ้โหทำไมมันกว้างไปเรื่อยวะดันดันดันไปนู่นนะมันอันนี้มัน
ว่าง
เว้นเว้นอยู่กับอยู่กับไอ้สามมาเยอะเลยได้สามมาเยอะเลยเนี่ย
ท่านี้ก็ได้สามไง
เสียงเอ้ยเสียง
เสียงก็ได้สามไง
พ่อพ่อ
เออเอาน้อยไป
พอแล้วพอแล้วพอ
แล้วแล้วเข้ามาดี
เอ้ย จัดอดจัดก่อนจัดอดจัดก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรกันหนู
เอ็มเอ็มไงไป
อะไร
แบบเราก่อน
รออะไรปะ เอามาแล้ว เอาไม่ไปรับพี่มึงอ่ะ
ไป
ลูกบอลอยู่ไงโอ๊ตให้กูรอว่ะ โอ้ เลี้ยวล่ะนี่มันเลี้ยวอ่ะ
ไอ้เสือตัวนี้มันหายไปเลย
ออกยังนี่
เฮ้ย
เบาไหมเบาหวิวเลย
หวานเจี๊ยบบอลจ๋า
ยังไม่ร้อนใจเย็น
วันนี้คือจะเข้าไว้
สองสาม
นิดเดียวสามนิดเดียว
มันเกือบยักษ์เลยเราเนี่ยเมื่อกี้นี่
บอยเท่าจันกับผู้มากคู่ใจเขา
โอ้นี่มีก็เห็นนี่ก็เห็นทำบ่อย ทำบ่อย
เอาคิวมาเว้ย
ห้าห้าห้า
สามรอบ
เอาละหนึ่ง
อะไรเดี๋ยวอะไร
รอบเดียว
พูดมาดิพูดพูดฮ่าฮ่ามึงเอออะไร
อย่าพานะ
มา เก้า
สอง
สาม
ต้องใส่หัวกันเดียว
กูบอลยังเขาเป็นสองรอบนะกูบอลหนักสองรอบแล้วเป็น กูบอลยังก็หมุนสองรอบ
เองไม่มีเชือก
มีเดี๋ยว
มีนะมึงคือ
รับหูรับตาใส่ก้นละ ป้าออกมาจากบ้าน ดอกดอกเดียว
โอเคไป
ไม่ขึ้นเว้ย
ห้า
สอง
สิบห้า
เออ
แฮตทริก
โอ้ย อะไรวะ
ไอ้ปัญญา
เกือบตาย
ดูอ่ะสามรอบติดเลยดิแฮตทริกได้สามเลย
เจอบอลเลย
ใจเย็นดักดี
เพิ่มมันต้องเพิ่มรางวัลสามถึงจะ
เจอบอลเลย
มันก็อยู่เดิมในรอบ
เราเล่นตามลายไม่ไม่ป่ามากเห็นไหมเขาไล่ยากเลยบอกแล้ว
เก้า โอ้ ออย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 สงสาร สงสาร
พี่พาไปโต้รุ่งไปหา
เออลูกอยู่
พอดีเห็นหินออกพอดี
เดี๋ยวลูกอยู่เป็นพี่น้องเสือแบบ
เปิด
รอบ
หนึ่ง
เฮ้ย
ไม้กูมากู ต้องมองหน้ามัน
เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยอย่ามั่ว
มันจะควายมันควายพิษ
มั่วนิ่มจัด
ควายมันใส่ นับยัง หนึ่งสอง
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยปัดปัด ปัดปัด
สามแก๊ปกูเลย ว้าวว้าว
เฮ้ย
ตายยาว
เอาไปเก่งดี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 แล้ว
แซมขายาวป๋า
หนึ่ง
สอง
โอ้
โอ้พี่อันเดียว
โอ๊ตทำไมจับไปไฟ
เยอะ เยอะ
บอกเขามันล่วงหลังแล้วไง
ได้สาม
กินก่อนกินก่อน จับไปดิผมไม่เสียหมาเลยพี่
ไม่พอถ้าเป็น
ได้สามเครื่องร้อนเลย
โอ๊ต
เดี๋ยว
สองใจมันรีบเปลี่ยนไง มันนิ่งก็ไม่
เออ
อะไรโอ๊ตอะไร อะไร
อะไรอะไรแล้วเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอะไรมาเดี๋ยว
ห้าห้าห้า
มันอยู่หนึ่งเออหนึ่งหนึ่ง
ห้าห้าไป
สอง
มึงรีบไปไหนอยู่
เฮ้ยดีมากดีมากโอ้โหรู้จัก
รีบเหลือเกิน ดูดิ
ครับ
สี่
ใช่ใช่โอเคโอเคไม่ว่ากันแค่ทำหา
มาเล่นงานในวงนี่ไหมเขารับผิดชอบกันดี
โอ้ย
หนึ่ง
เฮ้ยสอง
สาม
โอ้ยโอ้ย
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
เปล่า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 
อีกแล้ว โอเคน้องมัน
โอเคโอเค
ทำไมเล่นวงลิงทำไมชอบฟาวกันจังเนี่ย
น้องก็โดนน้องก็โดน
เมื่อวาน
เหมือนกันเพิ่งมาเล่น
ไอ้สามเมื่อวานข้างซ้าย ไอ้นฤบดิวข้างขวา
เอาไหมเอาไหม
เอายังไม่หา
มึงจะให้กูเดินเลยเลย
ไปดิไปอยู่มุมอะไรอ่ะ
ดูดิพี่
สวัสดีพี่ นั่นน่ะสองคนนั่นมันแย่กันอยู่น่ะ
เอายังเอายัง
ไป
โอ้ยผมไม่ได้ทำอะไรเลย
บอกว่าพ่ออย่ามาช่วงนี้
หนึ่ง
เฮ้ยครับ
โอ้สวย
ห้า
อุ้ยหกโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห ไปไปจังเลยเนี่ยจาเนี่ย โอ้พ่อไม่โดนเลยเมื่อกี้นี่
ไม่โดนบอลเลยพ่อ
โดนเลยพ่อ
พ่อขาดลูก
ขาดไหมมันไม่ขาดหรอก
ไปห่วงสตาร์ทซะแล้ว
ไม่ห่วง
ขาดไหมวะ
เสียดายของ
แต่ว่าหักไหมอะไรอย่างเงี้ย
เจ็บไหมช้ำไหมก็ว่าไปขาดไหมวะ โอ้
ไอ้นี่หัวล้อว่ะหัวล้ออะไรกู
เฮ้ย
หัวล้ออะไร
สองสาม
เจ็ดแปด
สี่
สิบหก
ยอมแล้ว ดีได้โอ้ขาไฟ ใจของข้างในเลย ใจของข้างในเลย
จ่ายสักเขาตีนเขาจ่ายเขาตีนลิงเลยอ่ะ
อะไร อะไรเหลืองอะไร ฮะ
อะไร
ห้าห้า
หนึ่ง
เฮ้ยเอ้ย
ยังนิ่งไม่ไหว
อ่าคู่นี้น่ะรุ่น เอาคู่นี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้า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 
หนึ่ง เขาเล่นอยู่ครูเนี่ย สามสี่
โอ้
รีบไปไหน
เอาดูคู่นี้คู่นี้
อย่าเพิ่งเข้าเพื่อนอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าเดี๋ยวรอก่อน
สอง
รอก่อน
พี่น้อง
ห้า
ไอ้สามมึงไล่มึงไล่ในสาม เอาเร็วขาเก่งจนสั่นแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ยัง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 ไม่เข้ายังไม่เข้ายังยังยังไม่เข้ายังไม่เข้า
มึงก็ถูกบอล
สอง โอ้ตื่นยังเป็นตัวนี้
เล็กไฟอ่ะ
เอาหมาเอาหมา
โอ้ย
เก้า
สองสาม
โอ้ย โอ้ย ไม่เป็นไรพี่ไทยกูเอามันออกนะเลย
มันรักที่เลยตอบที่เลยไป
เอ๊บ
เออ
ก็ถึงก่อน
มันพุ่งมาแล้วเมื่อกี้มันโดดพุ่งมาแล้ว
สวัสดีครับ
บุกบ้าง
พรุ่งนี้
สาม
ขอวันหนึ่งนะครับนะ
ครับครับอาจารย์
เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเด็กจะเข้าค่ายกิจกรรมลูกเสือก็มาวันศุกร์
วันเดียวนะครับ
วันเดียวพรุ่งนี้วันเดียวครับ
ได้แก้ยังไงน่ะ
เลิกเด็กกินเหล้าแล้ว
ไปการเลย
อุ้ยสามโอ้ยสาม
อ่า
ยังไงสาม
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบุกเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามมันจะแน่สามคนของมันสาม ครับครับเบอร์ไหน
เอาลิงก์อะไรนี่
สองคน
สองพี่เอิร์ธ
อ๋อไม่มีสามทุกวันเนี่ยบังคับ
ห้านาทีเนาะห้านาทีสามวัน
คนยังน้อยอยู่ในกลางละแปด
นี่นี่
ไม่เสียงทั้งนั้นเสียงไม่เป็นไรหรอก
อ๋ออีกอ๋อไม่มันไม่เท่ากัน
เนี่ย
อุ้ย
เอาเชือกวิทนูร้อยเอา
เอาละครับเอาละครับใช่ไหมเนี่ยทำไมกูไม่อยู่ตรงนี้วะ
โอ้
แกล้งแกล้งอ่ะเออแกล้งอ่ะ
ไม่พร้อมเลยไม่พร้อมเลย
เฮ้ยกูกูต้องดาวแล้วเนี่ยถูกเดี๋ยวสิ
สองนี่นี่เขาพร้อมเนี่ย
เอาครับ
ลิงไปคัดยังไงวะ
สอง
โอ้สาม
ไอ้เหี้ยควรเฮ้ยเฮ้ยจะต่อส้นเลยเนี่ยไม่ต้องโดดไปก่อน
โดนลำตัวตัวไหลขึ้น
ไม่โดนมือดิ
โดนมือโดนท้องมันมันจะไปโดนท้องก่อนยังไง
มันม่วนละดิ
โดนมือ
สารภาพแล้วเอาเดิน
นับต่อดิ
ทำไมก็บ้วน
ต่อเท่าไหร่
ไม่ม่วนหรอก
โอ้ยเนี่ยเพราะอะไรวะ
เนี่ยมีการโดนท้องก่อนเหรอ
หนึ่ง
ผิดเลยทางออกสุดท้าย
ได้
มันพุ่งด้วย
มันจะมาทางนี้ไม่ได้มันเหลี่ยมมันมาอยู่เลยมันต้องจิ้มไปนู่นใต้คอมเมนต์
เอาที่ได้ใส่ตาเขาใส่ลงรู้มารอเลยไม่รู้ว่าพร้อมไม่พร้อม
เฮ้ยยอดยอดกี่เดียว
หรือว่าไม่ต้องใส่สายก็ได้
เฮ้ย
อะไรวะ นี่แหละนี่แหละ
เลย
นับเลย
นับเลย
ยังเลยสามนับหนึ่งคนเดียว
สาม
นับเลย
ม่วนเลยม่วนด้วยโอเค
เอาไม่ไม่โอเคให้เป็นเครอบหน้าไม่มีแล้ว
ไม่ต้องห่วงไงเสียหนึ่งเสียเก้าเสียสิบห้า
ห้ามเสีย
คือว่าไม่มีไม่มีโฆษณาคือว่าออกจากเท้าเลยคือ
ไอ้เหลืองไอ้เหลือง
หนึ่งเก้าสิบห้าห้ามเสีย
ฮะ
เฮ้ย
หนาว
ไปแล้วนะ
สามอุ้ย
โอ้
ลิงคือบิน
เบาไว้เขาไม่ใช่
ที่ว่าจะไม่หลุดเนี่ยเมื่อกี้
เฮ้ยใครใครออก
เอาผ่าใครออก
ดิวออกก่อนเดียว
มึงเอาผ่า
สองคนเลย
เรามานี่ก่อน
เขาลงเดี๋ยวมันจะไม่ออกแล้วพี่มันจะวิ่งต่อแล้วสองสาม
เรียกชื่อของด้วย
วิ่งวิ่งตกใจไอ้เกือบละกู แม่งจะหลบวะ
ไป
ผ่านหูแวบไป พ่อมามาเปลี่ยนซะพ่อเอาไม่ได้
ไม่ยอมช่วยไม่ใช่ไม่ยอมช่วยเอาไม่ได้ไม่ได้ว่าอย่างนี้ไม่ยอมช่วย
ไอ้บอลผ่านหน้าผ่านตาอู้
สี่
สาม
เอ๊บ ห้าหก
กูบอกไว้ทีมจะหลอกไปโอ้ยห่ามึง เสดอเสดอสองคนนี่ละเนี่ย
ห้ารอบห้ารอบ
กี่รอบเนี่ย
ไม่ไหวว่ะพี่
จับออกไง
อย่าอย่าเยอะเดี๋ยวความดันขึ้นพอพอ
กลัวเขาจับออกไงก็เลยกลัวเอาไว้
พอพอพอมาเสียเวลาจ้า
บอกไว้
เมื่อกี้มันนึกว่าไปโดนแล้วมันโดนขาหนีแล้วตอนแรกมันขาหนีไปโดนโดนขาหนีเลยครับ
เปลี่ยนหนาว
ตำรวจนะไม่ใช่อาหารนะจะเดินบนหน้า
เอาสองพอเด้อ
คิดอะไรก็ทำหาตะปอดอะไร
สองเฮ้ยสองแล้ว
สาม
เอาไหม เฮ้ย
ห้า
หก เจ็ดโอ้ย
เอาอีกลิงนึงขอลิงเดียว
ยังยังยังไม่โดนยังไม่โดน มันยังไม่โดนยังไม่โดนไอ้หินเป็นไง
อะไร ไอ้หินเป็นไงเสด็จดำเว้ย
จับดุดเอง ไปไปไปมากันแล้วเนี่ย
ไม่ดีไม่ดี
พอยัง จะเลิกกันเหรอยามาทำไมเนี่ย
เฮ้ยอย่าไป
เอ๊บ
มันหลอก
ไม่หลอกว่ะ หลอกเลย ไปไงวะ
ลงบอลแบบไหนเนี่ย
ไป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 เรื่อง
เอามืดมาเล่นเลย เครื่องไม่ร้อนเลย
เข้ากองไว้
จะดับไปแล้วเครื่องอ่ะ เครื่องไม่ร้อน
เดี๋ยวจะป่วยพี่หน่อยเนาะ
ฝังมือถอดเสียแล้วนะ